โยมรู้ไหมว่านครปฐมเนี่ย
ออกเดินตามฝันว่าวันสักวันให้คนที่ฮัก
เอาหากันเป็นควัก
ได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บบทหมอสามอย่างนั้นเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาตอบอยู่หลังหานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ แล้วก็หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าพันทางอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มา ตอบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นทางอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟซี ของเขา
โยมพ่อโยมแม่ใครที่จะเจิม
อย่าบีบมือด้วยค่ะ
ตอนนี้
เอาลงต่ำลงฟ้าเอาใจเชียร์หลานสา
เอาเร็วโยมอีกยี่สิบนาทีสุดท้าย
ว หอบฝัน
ช้าไม่ได้
ยืนลูกยืนลูก
มาลัง
เงยหน้าเงยหน้า
หาน
รับรับรับได้ใจยืนก่อนลูก อาโยมสาธุเงยมองเลยมองไว้เออเงยหน้าลูก สาธุ ปัดผมขึ้นปัดผมขึ้นรอเลย
ฮักอายหลายอยู่
อ่ะ ผ้าครูใส่ได้เลยลูกตรงนี้ได้เลยลูก
ค่ะ
เอาใส่นี่เลยลูกเอา
อ่าใส่ได้เลยลูก โยมปัดผมรอได้เลยตอนนี้หลวงพ่อเมตตาแล้ว
มันซื้อเพลงหยังก่อน ฮักอายหลายอยู่แต่วันหูก็มีผัวแล้วนั่นไหมคะ
ลูกศิษย์ท่านมารอแล้ว
เอาแล้วอีกสิบนาทีให้อีกสิบนาทีเร็ว
อีกสิบนาทีสิบนาทีใครจับจองที่แล้วยังไม่ได้เจิมสิบนาทีสุดท้าย
เอาท่านจะกลับแล้วอีกสิบนาทีเร็วโยม
ไม่ช้าไม่ได้ดวงเศรษฐีไม่เปิดวันนี้รออีกปีหน้า
วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนไม่ได้นิมนต์มาง่ายๆ
วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนได้ที่แล้วรีบวิ่งมาก่อน
เออไม่ได้นิมนต์มาง่ายๆเร็วๆโยม
โอ้ ท่านอยู่ในถ้ำ
เดี๋ยวท่านจะกลับแล้ว
วัน เริ่มแล้วเริ่มแล้วลูกศิษย์เห็นไหมมารอแล้ว
เอาโยมต่อแถวได้เลยนะใครยังไม่เจิม
ต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยวจะหาว่าอาตมาไม่บอกไม่เตือน
ไม่บอกไม่เตือนตอนนี้
อย่าออกเรียกเกจิดังเมืองนครปฐม
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็เมื่อยถือสองเครื่อง
นี่แหละท่านได้ยินเสียงคายอ้อไม่ได้นี่แหละ
ครับ
คายอ้อเป็นการบูชาของคนอีสานวันนี้ท่านมาเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐี
ลองถือแล้วเมื่อยก็เลยขาตั้งเอา
เปิดดวงหน้าเมตตา ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่พัทยาที่ช่วยท่านมาโชว์อีก
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ไม่ต้องห่วง
เจ็ดเจ็ด
แม่น
ไปไต้หวันฮ่องกงอีกนะ
อ๋อ นี่แล้วตั้งนี่แล้ว
โอ้อีกสอง สองเดือนนี้ไปสองประเทศ
ใช่ รับนิมนต์ไปแล้ว
นี่แหละนี่แหละสำคัญตรง
เอาโยมอีกสิบนาทีต่อแถวเลยนะ
ต่อแถวเลยโยมต่อแถวเลยอย่าบอกว่าไม่บอกนะ
เออเดี๋ยวจะหาว่าพระไม่บอก
นี่แหละมาแล้วสำคัญตรงนี้สำคัญ
ไม่ต้องลังเลใจ
ไม่ต้อง
อีกสิบนาที
ตั้งใจให้เป็นกุศลโยมพ่อโยมแม่ตั้งใจให้เป็นกุศลอธิษฐานผ้าครูถือไว้ที่มือได้เลย ร่วมด้วยช่วยกันค่าครูอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ต่อแถวเลยต่อแถวเลยโยมยืนยืน
ยืนยืนนะโยมพ่อยืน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 
เดี๋ยวมารับของเหนียว จากท่านเป็นของที่ระลึก
วันนี้ต้องขออภัยขอไม่เป่า
ไม่เป่าไม่เป่า
ขอเจิมอย่างเดียวขอไม่เป่า
เจิมอย่างเดียว เอามาโยมมา
โยมมาเลยต่อแถวโยมเราจะ
ต่อแถวเลยเอาเป็นปลาปลาหนึ่ง
มาเลยมาเลยมาเลยตอนนี้ช้าไม่ได้ หลวงพ่อมาแล้ว
จะกลับแล้วอีกสิบนาทีโยม
สิบนาทีสุดท้าย ตอนนี้ใครยังมียามาโยมมากันได้เลย
ฮักอายสฟ้าดอกสินหาบอกน้องให้หยุดฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องคนเฮ็ดบ่ลงสเปคน้องคักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องตัดใจปงเพราะมีคนอยู่ในใจ เป็นเกียรติน้องคักแต่หัวใจพี่งามเด้อชอบคิดฮอดตลอดแต่มันเฮาเป็นไปบ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายน้องขอโทษอ้ายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเฮา หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาหักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเขาเจอกันซาเกินไป ก็จังไม่มีโอกาสพุ่นละเด้อจะมาพอกันไหมหักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนใจเขายืนผิดคนละมองขอโทษที่น้องทีมเขาบ่ได้ถึงหักอายหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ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  หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเขาเจอกันซาเกินไป ก็จังไม่มีโอกาสพุ่นละเด้อจังมาพอกันไหมหักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องฝืนใจเขายืนผิดคนละหมองขอโทษที่น้องทีมเขาบ่ได้ถึงหักอายหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออเออเออ
เมื่อยยังใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยตอนนี้ใกล้แล้ว
อ่ะออมแอมว่าไง
หานาทีแค่นั้นแหละ <laughs>
สู้ ออมแอม
เออท่านจะเคลียร์ดวงวาสนาเคลียร์วาสนาบารมีให้เออใครที่ดวงไม่ดีราศีไม่ผ่องใสเชิญเลยจ้า เอามามามาโยมมา
โยมเงยหน้าเลยโยมโยมแม่มาก่อนไม่ต้องกลัวค่าครูให้กันได้ทีหลังไม่เป็นไรโยมแม่เงยหน้าเงยหน้าก่อน
เออเงย เงยหน้าก่อน
โยมแม่ยืนเลยสา
ยืนยืนแม่ยืนจ้าแม่
Just, just.
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบใจเย็น เออค่อยๆ
อ่าตังทีหลังไม่เป็นอะไรโยมแม่ค่าครูไว้ทีหลังได้
เออเออ
โยมแม่ตั้งใจ
เออ ลืมกล่องเลย
ผ่อนได้ผ่อนได้ผ่อนได้
สาธุ ผ่อนได้ผ่อนได้ย้อนหลังได้โยมแม่ส
ลืมหันเลยว่ะ
เออ
าธุชื่นใจ
อุตส่าห์เอาเงินคนแก่มาทำบุญ
นี่แหละเฉลี่ยเงินคนแก่ผู้สูงอายุ
ยืนยืนยืน ยืนเลยนะ
สาธุนี่แหละแม่ปากแล้วปากแล้วปากแล้วเปิดดวงเศรษฐีดวงมหาเศรษฐีเปิดนั่งเมตตาเปิดเปิดเปิดแล้วหลวงพ่อมาเปิดแล้ว
เอาต่อแถวเลยนะลูกนะลูกผู้หญิงลูกผู้ชายผู้หญิงผู้ชายที่มากันเป็นคู่คู่มากันเป็นคณะต่อแถวเลยลูก
อ่าใครจะถ่ายรูปก็อุ้งอิงไปทางคนเด้อ
ต่อได้เลยตอนนี้ยังมี
ตรงนี้ตรงนี้ติดหลอดไฟนั่งบ่ได้
หกนาทีสุดท้าย หกนาทีสุดท้าย ค้างไม่ได้แล้ว หลวงพ่อจะกลับแล้ว
Just, just.
ต่อแล้วต่อแล้ว โยมยืนเลยนะยืนเลยนะ เพราะความรวดเร็วเพื่อความรวดเร็วนะคุณโยมนะ
ละพอแต่นางเก่าแล้ว
หกนาทีสุดท้าย
เสียองค์อ่านพระคาถา
แต่ชื่นใจ ญาติโยมทำบุญกันดี
ละ
ญาติโยมรับความเป็นมงคลกันดี
วิชามนต์ด
วันนี้หลวงพ่อเมตตา
ีต่อไป ให้กลุ่ม
เวลาล่วงเลยไม่เป็นอะไรหลวงพ่อเมตตาโยมนะต่อแถวเลยลูกต่อแถวเลยต่อแถว
หากแค่ใจน้อง ส่งไปรอ
หลวงพ่อเอียงเสียงไปแล้ว
ใจเจ้าเอ
โยม
แล้วสี่วันแล้วเนี่ย
สี่วันแล้วโยมเอ้ย
สู้ได้ก็เอา ปวดแขนแล้ว
ปกติไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
มาอย่างนี้นี่มาที่นี่ใจล้วนๆใจล้วนๆ
ปาดทั้ง
ทิ้งวัดทิ้งวามาได้สี่ห้าวันแล้วเนี่ย
พี่น้องชาววัดตาเตี้ยมารับกลับวันนี้หลวงพ่อก็ไม่กลับ นี่แหละให้ญาติโยมเป็นตัวประกันกลัวหลวงพ่อไม่กลับวัดตาเตี้ยวันนี้หลวงพ่อจะมาอยู่ดูแลพระเกจิรูปนี้องค์สำคัญท่านพระครูเอ็มต้องดูแล
เอาละ
ใช่ใช่เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน
โอ้สำนักเดียวกันด้วย
ศิษย์หลวงพ่อคูณ
อาจารย์รักโขนี่ ผมรู้จักกันดี
รู้จักดีทุกท่านทุกคนนี่แหละองค์นี้เจอก่อนหลวงปู่
นี่แหละองค์นี้
พระมหาผมก็รู้จักกันดี
ท่านพระครู
ถามได้เลย ทุกท่านทุกคน ทุกวงการ ถ้าให้ความเคารพ
นี่แหละใกล้บ้านผมที่สุดแล้ว
ยืนยืน
เออรองเท้าไม่ต้องถอดอนุญาต
ใส่รองเท้าได้เล
รองเท้าอนุญาต เพราะฉะนั้นไม่ต้องถอดรอบนี้ขออีกห้านาทีพ่อ
โอมจงรักจงหลงจงเสน่หา จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้องรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้องหมดหน้าหน้าทองจงไปต้องบักด้วยใจ ให้หลงไหลยามเมื่อได้เห็นหน้าให้งามดังจันทรายามเจรจาปาใสให้คิดถึงแต่หน้ากูบ่เห็นกูอยู่บ่ได้ให้คิดถึงแต่หน้ากูบ่เห็นกูอยู่บ่ได้คำครวญครางสะอื้นให้หลงไหลใจ ไฟหา
โอ้ นะ นี่แหละใกล้สุดแล้วนะ
โอ้ยได้ใครขอเชิญดวงให้มาบนมาไกลให้มาลงมาไหลมาให้กินอ้อยเสกมาลอยเกินฟ้าให้เป็นมาเถิดน้ำให้งามดังหน้าองค์พลาที่คนหวังรักคนอยากไปปองสะกดใจใครก็มองสะกดใจใครก็มองระบายความต้องห่วงหารำพันทุกวันก็กินนอนบ่ได้ถ้าเราไปไกลสะกดให้ไปฝันเสน่หาในอรวรรณเสน่หาในอรวรรณผู้ใดพบผ่านให้ต้องมนต์คาถายามเห็นหน้าเห็นหน้ายิ้มใสยามเห็นหน้าเห็นหน้ายิ้มใสต้องคาถาเอาไว้สะกดให้บ่ลืมฟ้าห้องตื่นให้ฟังมนต์ฟังเสียงมนต์สำเนียงไว้ก่อนไปเป็นคนทั้งนั้นฝันไอ้ฝันฝันไอ้ฝันละให้เจ้าฝันเธอไปฝันไอ้ฝันฝันไอ้ฝันละให้เจ้าฝันเธอไปสะกิดใจให้เอิ้นหาน้องอยู่บ่สั่งคำปากว่าให้มีแต่ความจริงคำปากว่าให้มีแต่ความจริงฮักผู้หญิงคนเดียวบ่เที่ยวใจไปฟัง
ครับ
บ่เที่ยวใจ ไปไหนฟังเออ
ที่ท้ายลูกกับฟ้าไปเด้อ เดี๋ยวบ่ได้ทาย เราตอนนี้แหละ คนยังหน่อยอยู่ตอนเนี้ย
เออเงยหน้าเงยหน้าลูกเปิดดวงเศรษฐีต้องเงยหน้าลูก
อ่ะ วันนี้ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปว่ากันอีกทีนึง
อ่าตอนนี้ยังมีเวลายังมีเวลาช้าไม่ได้ห้านาที
อ่า ทดสอบ สามสี่
<laughs>
สุดท้า
อย่า
ถือกาสวัสดีครับ
ย
เดี๋ยวทีมงานอาจารย์นักดนตรีไปเราทันเวลา
เอฟซี ครับ แฟนครับ
รับถวายรับถวาย
ตอนนี้ทางทีมงานเราก็
โอเคโอเคผ้าป่าลอยฟ้า
เตรียมตัวไปลำถวายครับ อ่ะในช่วงระหว่างที่ครับก่อนเข้าสู่การแสดงครับผมแนะนำให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้รู้จักครับ
ยืนกวักมือเลย
เดี๋ยวขออนุญาตพ่อหลอดเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งขออนุญาตเปิดทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานศิลปินพร้อมนักดนตรีนะครับจะไปที่
ไปยืนตรงนั้นแหละกวักมือรอด เราเรายังบ่ทันลงอ่ะยืนไปยืนตรงนั้นแหละกวักมือเลย
รูปหล่อเหมือนหลวงปู่นะครับเพื่อที่จะไปรำถวายเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับขออนุญาตเปิดทางให้ทีมงานด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะถึงเวลาทำการแสดงแล้วเราจะได้รีบไปนะครับเพื่อที่จะไปรำถวายนะครับหลังจากนั้นเราจะมานะครับขออนุญาตเปิดทางให้นิดนึงนะครับขอขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ชูตังพร้อม โอ้
เออ
นะครับ
ย
ย้ำแย้มทางให้ด้วยนะครับย้ำแย้มทางกันด้วยอาจารย์นักดนตรี